แม่อยากให้ลูกไปดูสถานที่สำหรับคุณปู่ให้หน่อยนะ
เราจะไปช่องเก็บอัฐิกันเหรอ มันไม่ดูเศร้าไปหน่อยเหรอ
ว้าว ที่นี่เหมือนรีสอร์ทหรูมากกว่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ Nirvana ยินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งความทรงจำค่ะ ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าประทับใจค่ะ
ว้าว ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนหอศิลป์มากกว่ามันอืมสวยงามและยิ่งใหญ่มาก
ทุกรายละเอียดถูกออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยขั้นสูง ให้พลังงานบวกไหลเวียนอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เรามีทั้งแบบพักท่านเดียวหรือเป็นคู่ และยังช่วยคุณเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมกับพลังงานของแต่ละครอบครัวด้วยค่ะ
ลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องจ่ายทุกปี แต่ดูแลตลอดชีพ ที่นี่สง่างามจริง ๆ
อืม คุณแม่ครับ นี่คือบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณปู่และมรดกครอบครัวของเราครับ